สวัสดีค่ะ วันนี้ครัวแม่ผึ้งมีสูตรขนมบ้าบิ่นมะพร้าวอ่อนแบบง่ายๆ ใส่ข้าวโพดแล้วก็ฝอยทอง หอมอร่อยหนึบหนับมาฝากค่ะ วันนี้แม่ผึ้งก็จะขูดมะพร้าวอ่อนนะคะ จากลูกสดๆแบบนี้เลย ประมาณ 200 กรัมนะคะ เนื้อนี่หอมหวานอร่อยเด้ง นี่ค่ะดูน่าทานมากๆ ส่วนแป้งที่ใช้ก็จะเป็นแป้งข้าวเหนียว 180 กรัมนะคะ ผสมกับแป้งท้าวอีก 20 กรัม ใส่เกลือป่นลงไปเล็กน้อยเพื่อให้เกิดรสชาติที่กลมกล่อม ตามด้วยน้ำตาลทราย 120 กรัม ผสมกับน้ำตาลมะพร้าวอีก 30 กรัมค่ะ เพื่อความหอมหวานอร่อย ใส่น้ำกะทิ 180 กรัม จะใช้เป็นกะทิกล่องหรือหัวน้ำกะทิคั้นสดๆก็ได้ค่ะ จากนั้นก็นำมาขยำขยำนวดผสมให้เข้ากัน ก็จะได้เป็นแป้งที่มีความข้น สีจะออกเหลืองนวล แล้วก็มีกลิ่นหอมๆของน้ำตาลมะพร้าวด้วย สูตรนี้จะหวานน้อย รสชาติกลมกล่อมกำลังพอดี ตามด้วยเนื้อมะพร้าวอ่อนที่เราหั่นหรือขูดเป็นเส้นๆเอาไว้ นี่ค่ะเนื้อแป้งของขนมบ้าบิ่นเมื่อผสมกับมะพร้าวสดๆนะคะ ดูเด้งแล้วก็หอมน่าทานมากๆ ก็จะมีความเหนียวข้นขึ้นเมื่อนำไปทอดขนมก็จะมีความนุ่มข้างในค่ะ ส่วนข้างนอกก็กรอบหอมอร่อยพอดีเลย วิธีการทอดก็ง่ายๆเลยค่ะ ใช้กระทะเทฟลอนที่เรามีนี่แหละ ใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อย แค่พอเคลือบกระทะทำให้ขนมร่อนไม่ติดกระทะแล้วก็มีสีสวย จากนั้นก็แบ่งขนมบ้าบิ่นค่ะ ใส่ลงไปในกระทะทอดได้เลย สูตรนี้แม่ผึ้งจะแบ่งทอดได้เป็น2กระทะนะคะ ไม่ต้องใส่หนามาก เพราะว่าจะได้สุกง่าย ในการทอดให้ใช้ไฟอ่อน ขนมบ้าบิ่นจะได้สุกทั่วถึงนะคะ แล้วก็เนื้อเนี่ยก็จะกรอบนุ่มกำลังพอดี ใครชอบเนื้อมะพร้าวเยอะๆก็สามารถใส่เพิ่มได้เลยนะคะ วันนี้แม่ผึ้งก็จะเพิ่มความอร่อยเป็นข้าวโพดหวานค่ะ อันนี้ก็นึ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ใส่ลงไปได้เลย ปริมาณก็กะเอาตามความชอบเลยนะคะ เพิ่มความหอมหวานมันอร่อยด้วยฝอยทอง อันนี้ชอบเป็นพิเศษนะคะ ใส่เพิ่มเยอะหน่อยเลย ทั้งข้าวโพดหวานและฝอยทองเมื่อใส่รวมกันนะคะ อร่อยเข้ากันมากๆ ทอดด้วยไฟอ่อนต่อไปเรื่อยๆ ต้องใจเย็นๆนะคะ ถ้าเกิดว่าใช้ไฟแรงเนี่ย รับรองว่าขนมบ้าบิ่นของเราเนี่ยไหม้แน่นอน เป็นขนมที่ต้องใช้เวลาในการทอดแต่รับรองค่ะว่าอร่อยคุ้มค่าแน่นอน ถ้าใครชอบทานขนมบ้าบิ่นลองทำสูตรนี้เลยง่ายมากๆนะคะ ใช้แป้งเพียงแค่2อย่าง แล้วก็สามารถทอดโดยใช้กระทะเทฟลอนที่เรามีนี่แหละ นี่ค่ะสุกเหลืองหอมแล้วแม่ผึ้งก็กลับอีกด้านหนึ่งลงไปทอดนะ ถ้าใครอยากให้สุกเร็วๆก็หาฝามาปิดค่ะ อบทำให้เขาสุกเร็วขึ้น โอ้โห เปิดฝามานี่กลิ่นมะพร้าวหอมฟุ้งไปทั้งครัวเลยค่ะ ค่อยๆเช็คดูถ้าเกิดว่าสุกนะคะ ก็จะไม่ติดกระทะร่อนออกโดยง่ายเลย สีก็จะสวยแบบนี้ วิธีการกลับหรือพลิกขนมบ้าบิ่นแบบง่ายๆนะคะ ก็จะใช้ฝานี่แหละค่ะ ปิดเอาไว้นะ แล้วก็คว่ำกระทะเลยค่ะ เราก็จะได้ขนมบ้าบิ่นสวยๆ น่าทานแบบนี้เลย ขนมบ้าบิ่นมะพร้าวอ่อนสูตรพิเศษของเราใส่ทั้งข้าวโพดแล้วก็ฝอยทองลงไปด้วย สีสวยกลิ่นหอมแล้วก็น่าทาน สูตรนี้ง่ายมากๆ ทุกคนสามารถทำทานเองที่บ้านตามสูตรได้เลยนะคะ นี่ค่ะกรอบนอกส่วนด้านในนี่เครื่องแบบจัดเต็ม แล้วก็มีความนุ่มน่าทานมากๆ ทำทานเองเราก็สามารถจัดเครื่องแน่นๆได้เลยค่ะ ทั้งมะพร้าวอ่อน ข้าวโพดแล้วก็ฝอยทองค่ะ แบบแน่นๆล้นๆแบบนี้เลย แม่ผึ้งอยากให้ทุกคนได้ลองเพราะว่ามันอร่อยลงตัวมากๆค่ะ มาพิสูจน์ดูความนุ่มของขนมบ้าบิ่นแล้วค่ะ นี่ เหนียวนุ่มหนึบนะคะ ด้านในไส้เต็มๆแบบนี้เลย ใครว่าน่ากินยกมือขึ้นเลยค่ะ ความนุ่มหวานหอมเหนียวหนึบที่กำลังพอดีเลยค่ะ เคี้ยวเข้าไปเจอมะพร้าวอ่อน เจอข้าวโพดกรุบๆนะคะ หวานนัวมากๆ ทุกท่านอย่าลืมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจครัวแม่ผึ้งนะคะ แล้วมาทำเมนูอร่อยๆด้วยกันทุกๆวันเลย